พี่น้องครับพี่น้องที่ทำเกี่ยวกับอ่าน DIY Pvc Gas พี่น้องรู้หรือเปล่านะว่าวิธีการทำสไลด์หลังนะครับหรือว่าบางคนก็เรียกลูกเลื่อน บางคนก็เรียกคันรั้งนะครับสไลด์ข้างหลังนะครับนะป้อนลูกป้อนแก๊สหรือว่าเราเรียกอีกอย่างคือว่ากึ่งอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆครับแล้วอีกแบบหนึ่งคือป้อนทีละลูกนะครับนะหรือว่าจะป้อนท้ายปลายลำนะครับนะแต่เราใช้สไลด์หลังนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิกคิดว่าแบบไหนแรงที่สุดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ผมมีข้อมูลเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ไปลองทำดูนะครับว่าชอบแบบไหนจะทำแบบไหนแบบไหนแรงที่สุด วันนี้มีคำตอบไปดูนะครับ สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านนะครับพี่น้องครับ <laughs> มาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ90 PVC Gas นะครับเพื่อนๆครับจากหัวข้อคลิปไปเมื่อกี้นะครับผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับว่านะครับถ้าเราจะทำสไลด์นะครับในงาน DIY Pvc Gas นะครับ แบบสไลด์หลังนะครับหรือว่าบางคนก็เรียกว่า การเลื่อนนะครับหรือว่าบาง คันรั้งนะครับอีกคนก็จะเรียกแบบ ตัวลูกเลื่อนนะครับเพื่อนๆครับป้อนลูกท้ายนะครับเพื่อนๆครับจะใช้แมกกาซีนหรือว่าใช้ป้อนทีละนัดก็แล้วแต่นะครับแต่เกี่ยวกับการใช้แบบ เป็นกึ่งอัตโนมัติป้อนลูกป้อนแก๊สพร้อมกันนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมีข้อมูลเปรียบเทียบจากประสบการณ์ของผมนะครับเพื่อนๆครับว่าแบบไหนครับมันจะแรงที่สุดนะครับเพื่อเป็นข้อมูลเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เอาไปใช้ไปลองทำดูนะครับอันนี้เป็น ประสบการณ์ของผมนะครับเพื่อนๆครับถ้าผิดพลาดประการใดต้อง ขออภัย คนเก่าๆด้วยนะครับบางท่านอาจจะรู้บางท่านก็อาจจะไม่รู้หรือว่าบางท่านอาจจะเก่งกว่าผมแต่ว่าวันนี้ผมมีประสบการณ์มาแล้วที่ผมเคยเจอนะครับผมเลยเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับกับพี่น้องที่สนใจเกี่ยวกับจะทำงาน DIY Pvc Gas นะครับเพื่อนๆครับผมจะ เปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับผมจะให้ดูตัวแรกก่อนนะครับที่ใช้แบบ กันสไลด์นะครับป้อนลูกท้ายป้อนทีละนัดหรือว่าใช้แมกกาซีนหรือว่าเราจะใช้แบบป้อนลูกป้อนแก๊สพร้อมกันหรือเราเรียกอีกอย่างก็คือว่ากึ่งอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆครับอันนี้จากประสบการณ์ของผมโดยตรงนะครับเพื่อนๆครับผลนี้ผมจะ เอาของจริงมาดูไม่ได้เดี๋ยวสมาชิกจะไม่เข้าใจระบบการทำงานของมันนะครับผมเลยต้องวาดภาพเขียนรูปขึ้นมาให้สมาชิกได้ดูว่าการทำงานของมันแรงมันเป็นยังไงครับระบบการไหลเวียนของแก๊สแรงดันของแก๊สมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงเวลามันพุ่งนะครับนะวันนี้ผมเลยต้องเขียนคร่าวๆให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจนะครับถ้าโชว์ของจริงนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ไม่สามารถไปดูข้างในได้เลยผมต้องวาดรูปผ่าให้ดูข้างในนะครับนะ มาดูครับเพื่อนๆสมาชิกครับมาดูแบบตัวนี้จะเป็นสไลด์หลังป้อนลูกหลังครับนะป้อนลูกก็ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ผมจะผ่านะครับอันนี้จะเป็นข้อต่อ3ทางนะครับเพื่อนๆครับก็ต่อ3ทาง4หุ่นนะครับก็จะใช้สไลด์ตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับแต่นี้ผมจะเอาเขียนแบบประกอบเสร็จนะครับอันนี้ผมจะแยกไปนะครับก็อันนี้จะเป็นตัวกันรั้งดึงสไลด์ออกมานะครับเพื่อนๆครับรูนี้ถ้าตรงรูนี้ปุ๊บนะครับก็แก๊สก็จะเข้าทางรูนี้แล้วก็เข้าไป ป้อนลูกนะครับเข้าไป ในเรานะครับเพื่อนๆกับในเรากล้องนะครับรูนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราดึงสไลด์กลับนะครับรูนี้ก็จะมาตรงรูตรงนี้นะครับเพื่อจะระบายแก๊สนะครับ เข้ารูนี้ครับระบายแก๊สไอเสียออกรูนี้เพื่อจะระบายไอเสียออกนะครับเพื่อนๆครับคงจะเข้าใจนะครับนะอันนี้ผมจะมาโชว์นะครับกึ่งอัตโนมัตินะครับหรือว่าป้อนลูกหลังนะครับเพื่อนๆครับมันจะมีระบบการทำงานอย่างไรนะครับนะมันจะมาระบบ ตัวสไลด์ข้างหลังมันจะเป็นยังไงก็ผมให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูแล้วกันนะครับนะ ถ้าเจอว่าเราใช้แบบสไลด์หลังป้อนลูกท้ายนะครับเพื่อนๆครับเราต้องมีกรวยด้านหน้าตัวสไลด์นะครับนะถ้าไม่มีกรวยด้านหน้าสไลด์นี้ครับเราจะป้อนลูกเข้าไปในลำกล้องไม่ได้นะครับนะตรงนี้จะเป็น O-ring ครับตัวนี้คือลูกนะครับเพื่อนๆครับนะตัวนี้จะเป็น O-ring ดักหรือเท่ากับว่าจะเป็นยางออฟนะครับเพื่อนๆครับเพื่อดักลูกไว้ไม่ให้ลูกมันหลุดออกไปจากปลายลำกล้องนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ แล้ว เวลาแก๊สมันพุ่งนะครับเพื่อนๆครับมันจะมีการรับแรงตรงนี้นะครับเวลามันพุ่งออกมาจากห้องเผาไหม้นะครับมันจะพุ่งออกมาปุ๊บนะครับ มันจะพุ่งไปโดนลูกครับพอโดนลูกครับแล้วเพื่อนๆสมาชิกดูลูกนะครับลูกที่เกี่ยวกับยางออฟนะครับมันจะอยู่ตรงกลางหรือจะอยู่ด้านหลังของยางออฟนะครับมันไม่ใช่ไปเลยไปข้างนอกข้างหน้านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับมันทำให้ลูกมันคับนะครับแรงขับที่ออกจากท่อรังเพลิงห้องเผาไหม้ออกไปปุ๊บมันจะมาโดนตรงนี้นะครับทำให้เกิดแรง recoil ครับแก๊สเลยมัน recoil กลับด้านหลังมันสามารถซึมเข้าไป จากตัวตรงนี้ paper ตัวผลักลูกเข้า ในลำได้นะครับเพื่อนๆครับเลยมันทำให้แก๊สมันพุ่งออกมาด้านหลังมาตรง O-ring ตรงนี้ครับถ้าเราไม่มี O-ring ตรงนี้นะครับแก๊สที่มันพุ่ง recoil จากข้างหลังมาปุ๊บ มันจะออกด้านท้ายครับทำให้ แรงของลูกที่ออกไปปลายลำครับมันจะ drop ลงนะครับเพื่อนๆครับแล้วผมบอกแล้วว่า O-ring มันจะอยู่ลักษณะนี้ลูกมันอยู่หลัง O-ring หรืออยู่กึ่งกลาง O-ring ครับมันทำให้ มันทำให้แรงเวลาส่งมาจากห้องรังเพลิงนะครับห้องเผาไหม้ครับ ลูกมันจะ drop นะครับเพราะมันมาเจอกับ O-ring อยู่ข้างหลังนะครับเพราะลูกมาอยู่ข้างหลังครับนะทำให้มันต้องส่งแรงเยอะๆใช้ความรุนแรงให้ส่งลูกไปเยอะๆให้มันผ่าน O-ring ครับนะผมบอกแล้วว่าแรง recoil มันก็จะย้อนกลับนะครับนะมันทำให้ลูกเวลาพุ่งออกไปมันจะ drop ลงผมบอกแล้วครับว่าถ้าทำตัวสไลด์อย่างนี้ครับลำกล้องมันจะสั้นกว่าตัวที่ป้อนลูกทางหัวนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าแรงมันจะ drop เพราะว่ามันมีรอยรั่วนะครับเพื่อนๆคงจะเข้าใจครับนะตรงนี้คือเราไปป้อนลูกข้างหลังนี้นะครับนะถ้าเราไม่ทำกรวยแบบนี้ปุ๊บเราจะดันลูกที่ป้อนลูกจากข้างหลังนี่ครับนะเราจะดันลูกเข้าไปใน ตัวยางออฟตัวล็อกลูกไม่ได้นะครับเราต้องใช้เป็นกรวยแบบนี้เพื่อจะให้มันรับลูกให้ลูกมันเดินเข้าไป เข้าตัว ลำกล้องและก็ยางออฟนะครับนะก็ อธิบายให้เข้าใจแล้วครับนะนี่คือระบบ ที่เราใช้กันก็คือป้อนทีละลูกก็ได้หรือว่าใช้ magazine หรือว่าแบบระบบกึ่งอัตโนมัติก็ได้นะครับป้อนลูกป้อนแก๊สก็จะประมาณนี้นะครับนะ จุดบอดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ นะครับตรงลูกตรง O-ring พวกนี้นะครับผมบอกแล้วว่าถ้า O-ring แบบนี้นะครับนะถ้าเราใช้แบบ O-ring แบบนี้พอใช้ไปนานๆยิงไปหลายถ้าเรา หลายๆนัดนะครับมันจะเกิดความร้อนนะครับทำให้ O-ring มันละลายนะครับนะทำให้ต่อไปครับถ้าเราไม่หยุดพักให้มันเย็นก่อน O-ring มันจะละลายนะครับนะทำให้มันไม่จับลูกนะครับผู้บัญชีกับข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แต่บอกแล้วว่ามันมีรอยรั่วเยอะ ตรงนี้นะครับนะทำให้ แก๊สมันมีรอยรั่วตรงนี้ที่เป็นให้ลูกมัน drop ลงนะครับเพื่อนๆครับผมจะเข้าใจนะครับอันนี้พยายามอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจนะครับนะ ต่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ ตัวสไลด์เหมือนกันครับเพื่อนๆครับแต่ว่าเราป้อนลูกทางหัวนะครับเพื่อนๆครับทางปลายลำนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็ ตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบจากเมื่อกี้นะครับนะเมื่อกี้มันจะมีแต่เราต้องทำ paper นะครับเพื่อจะป้อนลูกเข้าไปใน ลำนะครับในลำลูกกระสุนนะครับในลำ แล้วทีนี้ตัวนี้นะครับมันจะไม่มีกลวยนะครับมันจะโล่งไปเลยเพราะว่าเราป้อนลูกต่างปลายครับลูกก็จะมาติดอยู่ตรงล็อกนะครับอันนี้แบบบีบนะครับเพื่อนๆครับแบบบีบแบบนี้แบบใช้กิ๊บนะครับแบบชิปแบบคลิป ที่เป็น เข็มหมุดนะครับนะก็จะล็อกแบบนี้มันจะอยู่ลูกมันจะอยู่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆครับมันจะเลยเวลามันเปรียบถ้าเปรียบเทียบกับยางออฟครับมันไม่เหมือนกับยางออฟครับเพราะว่าตัวนี้ลูกมันอยู่ด้านหน้าล็อกครับแต่ถ้าเป็น O-ring ผมบอกแล้วลูกมันจะอยู่ด้านหลัง O-ring ครับมันทำให้รับแรงนะครับ แรงที่มากระทำต่อลูกครับมันจะรับแรงเยอะเยอะนะครับกว่าลูกจะออกไปทำให้มันลูกมัน แรงมัน drop ลงครับแต่ตัวนี้นะครับพอลูกมัน เราป้อนลูกทางหัวแบบสไลด์เหมือนกันใช่ไหมเพื่อนๆครับตัวนี้มันดีอย่างคือว่าเราไม่ต้องใช้ วาล์ว วาล์วไอเสียเราไม่ต้องใช้นะครับนะมันเลยสะดวกนะครับนะมันทำให้สวยงามสมจริงขึ้นนะครับนะ เวลาลูกจุด เผาไหม้ออกจากห้องรังเพลิงแล้วครับนะ มันก็จะวิ่งตรงไปเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ มันจะวิ่งตรงไปเลยวิ่งตรง ไปโดนลูกเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแล้วลูกก็จะวิ่งพุ่งดีกว่าที่เราจะไปใช้ยางออฟแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น paper ตรงนี้จะไม่มีรอยบอดรอยรั่วนะครับเพราะว่า ผมบอกแล้วตรงนี้มันจะไม่มี paper นะครับตรงปลายนะครับนะมันจะวิ่งโล่งไปเลยทำให้ แรงที่ส่งลูกมันจะพุ่งดีกว่านะครับนะแล้วก็มันไม่มี O-ring รัดครับเพราะว่าลูกมันอยู่ด้านหน้าล็อกนะครับนะ มันก็มีอะไรติดขัดนะครับนะมันก็จะวิ่งผ่าน ไปดีกว่าเร็วกว่ามันไม่มีอะไรติดขัดนะครับผมบอกแล้วถ้าใช้ O-ring มันก็จะรัดนะครับนะมันจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางครับนะทำให้แรงมัน drop นะครับนะถ้าอยู่ข้างหลัง ลูกมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ด้านหน้าตัวล็อกครับมันก็จะพุ่งได้ไกลกว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับโดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวาง ตรงนี้ก็จะไม่มี paper มาขัดขวางแรงที่มันออกจากห้องเผาไหม้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับทำให้ ลูกมันพุ่งดีกว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็พยายามอธิบายคร่าวๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆสมาชิกจะเข้าใจหรือเปล่านะครับแต่ผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดแล้วนะครับนะก็ ผมบอกแล้วครับถ้าใช้ยางออฟนะครับนะลูกมันจะอยู่ด้านหลังยางออฟหรือตรงกลางครับแรงที่มากระทำนะครับนะมันทำให้แรง recoil ของลูกของที่ออกจากห้องรังเพลิงครับนะมันเลยสะท้อนกลับนะครับ recoil กลับทำให้มันเกิดแก๊สมันรั่วนะครับแล้วลูกก็พุ่งไปไม่ไกลนะครับนะเพราะ มันจะมีแรงกระทำต่อยาง O-ring ที่ลูกมันอยู่ด้านหลัง O-ring ครับแต่ถ้าเกิดว่าล็อกลูกด้านหน้านะครับล็อกลูกด้านหน้ามันก็ ลูกแรงที่มันปะทะไปนะครับนะ มันจะพุ่งแรงกว่าเพราะว่าลูกมันจะอยู่ด้านหน้าตัวล็อกครับมันด้านหน้ามันเลยไม่มีอะไรขัดขวางทำให้ลูกมันพุ่งได้ไกลกว่านะครับนะก็คงจะเข้าใจนะครับเพื่อนๆครับก็ผมพูดเกริ่นไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า ความสวยมันแลกด้วยความแรงนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าบอกแล้วว่าความสวยมันแลกด้วยความแรงนะครับแต่ถ้าเราเอาแบบที่ไม่สวยมันก็จะได้ความแรงครับแต่ได้สวยแล้วนะครับถ้าแบบสวยแต่ว่ามันก็แลกด้วยความแรงครับมันก็จะไม่แรงครับก็อยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกจะตัดสินใจว่าเราจะเลือกแบบกันรั้งลูกเลื่อนแบบป้อนลูกทางท้ายหรือว่าป้อนลูกด้านทางหัวนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกจะเลือกตามแล้วกันนะครับแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับตัวการรั้งลูกเลื่อนแบบ ตัวสไลด์แบบนี้ที่ใช้กับระบบกึ่งอัตโนมัติมันต้องใช้อย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะมีวิธียังไงให้ลูกมันวิ่งได้ดีกว่าแต่ผมจะมีคำตอบให้อีกนะครับเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบสไลด์ลูกเลื่อนแบบนี้กันแต่ว่า ลูกมันจะวิ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าเลยกันคลิปนี้เอาแบบที่ พื้นฐานไปก่อนนะครับผมเอาเป็นข้อมูลพื้นฐานมาดูก่อนว่าแบบไหนลูกวิ่งดีวิ่งไม่ดีแบบไหนมัน มีอุปสรรคยังไงมันมีก็จุดด้อยจุดเสียยังไงวันนี้ผมอธิบายคร่าวๆไปก่อนนะครับนะเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมีสาระมากกว่าอีกคลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับนะแล้วผมจะมี สาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกอีกครับในช่องบาโจ90 Pvc Gas นะครับพี่น้องครับนะก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ